นี่คือหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนนี้ไปตลอดกาลเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า MillionaireFastlane เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี โดย เอ็ม เจ DeMarco เขาบอกว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกการใช้ชีวิตด้วยถนนทางเดิน สาม แบบนะคะ ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราอยากไปญี่ปุ่นใช่ป่ะ เราสามารถที่จะเลือกทางเดินเป็นเดินไปก็ได้ แต่กว่าจะไปถึงญี่ปุ่นก็คง โอ้โห ขาลากพอดีเนาะ อันที่สองเราอาจจะนั่งรถไฟต่อรถไฟฟ้า มันก็อาจจะถึง แต่อาจจะถึงช้า อันที่สามคือนั่งแบบเครื่องบินไปเลยเป็นแบบเครื่องบินส่วนตัวที่ไปถึง direct ที่ญี่ปุ่นเลย เห็นภาพปะว่าชีวิตเราสามารถเลือกพาหนะที่เราจะเดิน เลือกเส้นทางที่เราจะใช้ได้ แต่คนส่วนใหญ่เลือกเส้นทางสีแดงเนี้ยค่ะ เป็นทางที่คนส่วนใหญ่เดิน เพราะเป็นทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุด เราคุ้นชินกับทางเลือกนี้มากที่สุด อันนี้คือเป็นคีย์ความลับนะคะ คราวนี้เรามาเช็คกันว่า เฮ้ย ตัวเราอ่ะกำลังเป็นคนที่อยู่ในเลนช้าอยู่หรือเปล่า เลนช้าคือแบบกว่าจะไปถึงเป้าหมาย กว่าจะไปถึงความร่ำรวยนั้นโคตรยากเลย และนี่คือป้ายบอกความคิดของคนเลนช้าค่ะ เขามักจะมีคำพูดที่ว่า เงินกู้เงินผ่อนทำให้ฉันซื้อของง่าย เวลาจะซื้ออะไรนะคะ ก็จะกู้เขามาค่ะ เป็นแบบราชาเงินผ่อนเจ้าแม่เงินผ่อนเจ้าพ่อเงินผ่อนค่ะ เขามักจะบอกกับตัวเองว่าเวลาเขาเนี่ยมีเหลือเฟือ ใครที่รู้สึกว่ามีเวลาเหลือเฟือหนักมาก แปลว่าคุณยังไม่เคยได้เรียนคอร์ส Super Time Management ของครูเนยค่ะ เราจะสำเร็จง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราจัดการเวลาเป็นค่ะ เขาบอกว่าเขาจะเรียนจบเมื่อเขารับปริญญาแล้วค่ะ เท่ากับว่าเขาจะหยุดการเรียนรู้ค่ะ หลายคนคิดว่าพอจบปริญญาก็คือจบกันนะคะ แต่แต่ชีวิตมันไม่ได้จบง่ายๆอย่างนั้นนะคะ เราต้องรักที่จะเรียนรู้ ทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงินค่ะ แต่ไม่ได้คิดเลยค่ะว่างานนั้นเป็นสิ่งที่รักไหม เป็นสิ่งที่ทำให้คุณไปสู่เป้าหมายได้รวดเร็วหรือเปล่า คิดซะว่าทำงานอะไรก็ได้ ก็เลยได้เงิน ก็เลยเลือกที่จะทำงานแบบสบายๆ ทำงานแบบไม่ต้องใช้อะไรเยอะ ไม่ต้องใช้ความสามารถเยอะ นั่งๆเล่นๆไปวันๆได้ อันนี้คือป้ายบอกความคิดของเลนที่เป็นเลนสีแดงนะคะ การซื้อหวยคือตัวเร่งความมั่งคั่ง เห็นไหมคะ คือเขามีความเชื่อว่าเขาต้องทำงานแลกเวลา แล้วความทางลัดที่ทำให้เขารวยเร็วคือการซื้อสิ่งนี้ค่ะ ไม่ได้บอกว่าซื้อไม่ได้นะคะ ซื้อได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ซื้อแบบซื้อเพื่อเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงิน อันนี้เป็น mindset ของคนจนค่ะ ฉันเป็นเหยื่อเศรษฐกิจ คนพวกนี้นักเป็นนักกล่าวโทษยอดเยี่ยมเลย ชีวิตฉันเกินสั้นเกินกว่าจะวางแผนทางการเงิน เขาจึงใช้ชีวิตแบบไหนล่ะคะ แบบฉันไม่วางแผนอะไรเลย ใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน วันนี้ลองมาตรวจสอบป้ายความคิดของเรากันค่ะ ว่าป้ายความคิดของเรายังมี mindset ยังมีการกระทำอะไรบางอย่างที่เป็นเลนสีแดงหรือเลนของคนจนอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ move on และเปลี่ยนเลนซะค่ะ